พี่อย่าเพิ่งยืน พี่สลบไปแป๊บหนึ่ง
ใจหายวาบเลยกู ไอ้ฟิล์มมันมันมันทำมันทำพี่เนกปะไม่ไม่ทำใช่ไหม
พี่เอกมันมึงพักก่อน
ไอ้พี่เนกไปโรงพยาบาล
พี่ไม่เป็นอะไรไหมเข้าใจปะ
ทำไมทำไมไม่กิน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ศูนย์สองฐานทัพที่มั่นของเรา แล้ววันนี้เราจะไม่ได้เจอกันตอนเย็นนะฮะ วันนี้เรามาเจอกันตอนเช้า วันนี้เรากำลังจะไปทะเลกัน อ๋อ ทะเลเปิดแล้วฮะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวฮะ คือตอนนี้บ้านทุกอย่างลดราคาหมดเลย ไม่มีดราม่าครับ มีแต่มาม่าแฮะคือตอนนี้มี special guest มากับเรา เอ่ออีหนูป๊อก เรามีเด็กเอ็นมาด้วย หนูอยู่โมเดลลิ่งไหนครับ นี่น้องเขารับจับมือกินข้าวนะฮะ โสดไหมฮะ
โสดค่ะ
นี่โสดโสดค่ะ
นี่อย่าถามนี่
พี่เอแซวเสียหมดอะบอกเลย
นี่วันนี้วันนี้พร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหมได้ได้เตรียมบิกินี่ไปไหม
โอ้
ไม่มีเหรอเดี๋ยวพี่กับพี่เน่งเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาพาไปซื้อ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าไปไหนยังไม่รู้เลยว่าพวกพี่พาไปไหนอ่ะ
อินเดีย
เดียบอกกัน
ชิงชุนนี่ที่วันนั้นที่บังคับบอกให้ปอกินเหล้า เจวันบอกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวคาเฟ่หรอ
อ๋อไม่ได้ไปหรอ
น่าจะไปก่อนเราบอกว่าเดี๋ยวแวะคาเฟ่รอ
ไปเลยบ๊ายบาย
ก็มีรถบัสสองคัน แล้วก็มีนำขบวนอีกอีกสามคันที่นับได้ก็ประมาณสิบคนได้อะของกินเยอะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาชุดไป ส่วนใหญ่เอาเกงในเอายกทรงไปอย่างเดียว ตังค์ไม่ค่อยพอกัน เหลืออยู่ไม่กี่แสนนี่มันจะไปเที่ยวอะไรได้ นัดกันล้อหมุนตอนประมาณเก้าโมง แต่นี้เก้าโมงครึ่งยังไม่ได้ไปไหนเลยคิดว่าน่าจะถึงเร็วอยู่
เอาใส่
แล้วแกทำไมแกต้องพูดเสียงเหน่อเหมือนไอ้อาร์มวะ
ผมไม่เหนื่อยหรอก
เมื่อกี้แกเหนื่อยวะ
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงตลาดอ่างศิลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อกุ้งหอยปูปลากัน
เดี๋ยวเรารอพูลี่กับเอเอก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารทะเลกัน ตอนนี้รอเด็กหิ้วของก่อน
ครับขอโทษครับ
ส่วนที่ซื้อซื้อตามเขา
ล้างจานกุ้งแห้งครับ เอาไปย่าง
คือตอนนี้เราอยู่ที่อ่างศิลานะฮะ เราเหลือแค่อาหารซีฟู้ด ตอนนี้เราก็มาซื้อหอยแมงภู่เฮ้ยวันนี้ถูกนะสองหกอ๋อรู้ละ ราคาลงเพราะโควิดไง ตอนนี้ของถูกเยอะมากเลย ร้านเจ๊ฟางไง
ร้านเดิมร้านเดิมใจฟางสองหก
ถ้ามีคนแกะให้อ่ะกิน
ต้องไม่กินอ่ะนี่ไงพี่ภูแกะให้
เราต้องแดก
ต้องแดก
เออไม่ต้องกิน ไม่แก่ไม่ต้องกิน
ใช่สิเราไม่ใช่เด็กฝึกงานแล้วนี่เออสี่เดือนสามพันห้าอะไรอ่ะสามพันห้าใช้ยังไงให้หมดค่าห้องยังไม่พอเลย
ได้ได้เหงื่อเหนื่อยเอ่อเดี๋ยวกลับไปซัดหัวกุ้งซะหน่อยกุ้งเกินเกินความคาดหมายกุ้งหกโลปลาหมึกสองหอยแมงภู่ห้าหอยแครงหนึ่งยังไม่รู้เลยจะกินหมดป่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเอาเก็บเก็บเปลือกหอยไปฝาก
เรียบร้อยครับไปพัทยาเหนือ
ไว้รถใส่เนี่ย
พัทยาใต้ไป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 
คือตอนนี้เราย้ายบ้านจากอีกหลังนึงแล้ว
ฮาร์ดบี
ฮาร์ดบีจอมเทียน
ฮาร์ดบีจอมเทียน
เออเออจอมเทียนฮาร์ดบี
ก่อนหน้านี้คุยกันยังไงไม่รู้ไม่ได้อะไรเลย
บอกเลยว่าไม่ตรงปกยิ่งกว่าหนังโป๊อีกครับ
โอ้ยเรียกเจ๊เลยเหรอหนูยังเด็กอยู่นะ
สายยาเขียวยาปลอมไม่ไหวจริงๆนะเราเราตั้งใจมาลงสระเลยนะ
อันนี้พี่ถ่ายอยู่
ถึงแล้วถึงแล้วค่ะเหนื่อยเหนื่อยมากร้อนด้วย
ตอนนี้เราอยู่พัทยาใต้พัทยาใต้แล้วก็ขึ้นมาเหนือตอนนี้เราได้ที่พักแล้วคอนแทคเรียบร้อยครับเรากำลังเก็บของลงแล้วก็ตอน
ของลง
เออเก็บของคนของลงตอนนี้เจ๊ปุ๋ยก็ไปเคลียร์ เรื่องห้องที่นี่ที่ที่สามครับอีกที่หนึ่งอยู่พัทยาพัทยาใต้เหมือนกันอ่าเอาเลือกที่มันดีที่สุด
กินเหล้าค่ะ
หิวมากเลยครับหิวครับ
ไปหมักหมู
เดี๋ยวดิยังไม่มีเครื่องหมักเลย
เราเราทำอย่างนี้เอออย่างนี้ด้วย
โอเคค่ะดีต้องดูก่อนค่ะไม่รู้อะ <laughs> ปองมันบอกมันจะอยู่คนเดียวปุ๋ยหรือเปล่าไม่ค่ะหนูว่าหนูไม่ได้นอน
ราคาเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่เนี่ยแปดพันแปดเก้าแปดสิบเก้าบาทนะครับคืนหนึ่ง
มันได้สองอ่ะ
ได้
เออตีใหญ่
ได้สองได้สี่ก็ได้นะ
พี่เน่งพี่เน่งนอนพี่ยุทธใช่ไหม
ก็มีหกห้องนอนมีสระใหญ่ๆก็มีโซนทางกับข้าวโซนนั่งเล่นนะถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับสระก็ใหญ่ดีมีเป็ดให้ด้วย
ไหนเป็ด
นี่ไงเป็ด
ข้างหน้าเป็นห้องห้องนั่งเล่น
อ๋อโอเคโอเค
เอาไว้ให้ของนอนอ่ะ
เออไว้ของนอน
ไม่มีไม่มีใครนอนหรอก
ไม่ปิดม่านอะไรป๊อกปิดหมดแล้วของนอน อะไรคือเนี่ย
ถึงเช้าวันนี้
เออถึงเช้ามันบอกอะยันวาง
สู้สู้ผมรวบรวม feel อยู่ รวบรวมอารมณ์อยู่ตอนนี้ร้อนเกินไป
เล่าอ่ะวันนี้เราก็มาถึงแล้วมีผู้กล้าทั้งหมดสิบสี่มาถึงที่ปลายทางสักทีที่เรารอคอยนะครับทะเลอยู่ไม่ใกล้บ้านอยู่ไม่ไกลสระน้ำอยู่ตรงนี้วางแผนกันมาสักประมาณสองเดือนเอ่อจองบ้านประมาณสองวันอันนี้ก็ เวลาสำคัญถึงที่ที่หมายของกินพร้อมอาหารพร้อม ลุยครับ
เฮ้ยพี่เอ็มดีหมดหมดขวดเลยเปิดหัวก่อนเลย
กินได้ไหม หรือว่าเททั้งหม้อไม่มีเมนูไข่เหรอเราทำเมนูไข่ให้กิน เอ้าเมนูไข่ลองท้องก่อน
สวัสดีค่ะ everybody ตอนนี้เรามาถึงบ้านพักแล้ว บ้านพักก็โอเคนะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศคืนนี้กันว่าเป็นไง
เนี่ยเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่อย่าให้อย่าให้หนูเปียกนะ จับข้างหน้าให้ก่อนดิ
พี่ลงให้มัน balance
เดี๋ยวดิ
ถ้าได้นะพี่
เออพี่โอ๊ตรับหน่อย
ที่หนีบไง
กุ้งดิ้น
อะไรอ่ะ ยังไม่ได้ทำเลยป่ะเออเนี่ยมาแทนตำแหน่งนั้น
เจอ เหมือนเหมือนจะไปแล้วไปไปแล้วไปเลยอ่ะอยู่เนี่ยขนาดห้องยังไม่ออกแถวนี้รอรอก่อนรอเขาติดต่อกลับมา
ทำงานศูนย์สองเหรอ
ใช่เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ห้าโมงกว่าละเออตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นน้ำเลยเราต้องดูอีกทีว่าตอนกลางคืนจะมีคนเล่นน้ำหรือเปล่ามันต้องมีคนเปิดก็ครั้งที่แล้วพี่เนกกับพี่ยุทธยังเป็นคนเปิดเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตอนกลางคืนว่าจะมีกิจกรรมอะไรทำกัน
ยังยังไม่กินเลยเลยไม่กินเลยยังไม่กินเลยขนาดแกะกุ้งยังยัง มีคนแกะกุ้งให้แล้วนะมีนมีนแกะกุ้งให้เอา เป็นคนที่เกิดมาแล้วโชคดี
เขาก็ไม่ทำ
เอาเลย
เขาหลอกผมมาพี่ เฮ้ย หยอกหยอกหยอก เขาชวนมาครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่น้ำไม่เป็น
เฮ้ยน้องฟิล์มอ่ะมันต้องโดนอุ้มไอเด็กเนี่ยคอยดูเลยเด็กฟิล์มต้องโดนอุ้มเราต้องถอดแว่นมันก่อนมันห่วงแว่นจัด
Now let me welcome everybody to the Wild Wild West.
น้ำมันมันขาดนะ
ศูนย์หกสี่ค่ะ
น้องน้องตายแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ย นอนไม่อยู่กับเราแล้ว
ไม่ไม่ต้องไปแล้ว
นอนนอนนอนไม่อยู่กับเราแล้ว แล้วแตกตัวที่แพงสุดด้วย
Now let me welcome everybody to
สองพันแล้วครับ เป่าแทบตายสุดท้าย ว่างเปล่า ตายสอง
สองพันแล้วนะ
ใช่สองพันแล้วไม่เล่นแล้ว
เย้ พี่ปุ๋ย สองพันแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้หกโมง ตอนนี้เหรอสภาพพี่เขตพี่เขตมาก่อนเลยพี่พี่เขตคนจริง
ใจเย็นใจเย็น
ดูดูดูพี่เขต
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงก่อน
นี่นี่
เขาบอกว่าสิบสามแก้วใช่ไหมสิบสามแก้วแล้ว
นี่สิบสามแก้วเป็นไง
หมดยกแก้วแล้วอ่ะ
มองกล้องมองกล้อง ตาลอย
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกางเกงก่อนโอเคเปล่า
ไปเปลี่ยนเลย
แหม เดินมาขู่กันขนาดนี้
เขาว่าเขาเขาพัง เมื่อกี้บอกไม่ได้ทำเฮ้ยหนูไม่ได้ทำ พังเอง รอหยิบออกมาหยิบออกมา หักเองอ่ะยังไม่ทำอะไรเลยใครจะเป็นเซเว่น
ไฟมอดแล้วพี่ ตอนนี้เรากำลังเร่งไฟ
ยังยังยังไม่มีไม่มีไม่ไม่มีวันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่กินเงียบเงียบ
เขาบอกว่ามีไปกินจากรางรถไฟมีเต้นด้วยนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่จริงเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ป๊อก
Now let me welcome everybody to the Wild Wild West.
แหมนี่กำลังถ่ายพาโนรามาแล้วเนี่ยเวลาเริ่มต้น มันก็แค่ไปแค่เอ่อสองสามกลม
ล้อข้างนี้ไปก่อนเลยเออ อีกอีกอีกสักพักอ่ะกระจกข้างนี้ขาด
เดี๋ยวคุณเติมเสร็จแล้วคุณเข้าไปเครื่องมันกดเลยไว้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเกงก่อนเนี่ยพี่ถามบ่อยแล้วเนี่ยตัวพี่ก็แห้งแล้วพี่ถามนักว่ายน้ำผมเลย เฮ้ยเห็นไหม
ผมไม่กลัวแล้วแต่มันไม่อยู่กับผมมาดิเดี๋ยวมันก็ไปได้นู้นแล้ว
ไหวครับพี่ ได้อยู่ครับขอขอให้นอนพักแรงนิดนึงขับรถขับรถ
อันนี้มันปีได้แค่นี้
จอฟิตจอฟิต เหมือนอะไรวะ มันเปิดอะไรออก
ตัว ตัวที่มันเปิดกล้องตัวใหม่เรือธง ตัวท็อปอ่ะมันธงหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยพี่ ไอ้เหี้ยโคตรฟิน
เดี๋ยวว่าเป็นขี้แตกนะ
ส่งเอ ไม่กินไปสองแก้วเองตั้งแต่มาเนี่ยไม่แก้วหนึ่งหายแก้วหนึ่งเปลี่ยนใหม่
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผมกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
อีกลังนึงเดี๋ยวพี่ช่วย
เดี๋ยวช่วยด้วย
เออ
เนี่ยสองร้อยสองร้อย สั่งมาให้มันชื่นใจหน่อย อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุข
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ กูเป็นแรปเปอร์สัตว์เป็นไงกูคงเกมถ้ากูทรงเอกูได้เย่ทรงสองกูไม่ดมหรอกเกมเพราะกูชอบดมหอยจอถ้ากูใส่เจเจดูดีคนไหนล้อสาวมึงอยู่กับกูไอสัตว์ไม่รู้ว่าคนไหนน้องกูไม่มีหรอกว่าเคทะเลทรายอะ
ต้องเสิร์ฟมึงขนาดนี้วะเนี่ย ขนาดนี้เนี่ยอ่ะกูต้องเสิร์ฟ
ยังมองไม่พอเดี๋ยวรอก่อน
ขอดูก่อน
เราเดี๋ยวแล้วให้มึง
เราปอก
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what,
เอกูได้เย่ทรงสองกูไม่ดมหรอกเกเพราะกูชอบดมหอยจอถ้ากูใส่เจเจดูดีคนไหนล้อสาวมึงอยู่กับกูไอสัตว์ไม่รู้ว่าคนไหนน้องกูไม่มีหรอกว่าเคทะเลทรายอะมีแต่กู
กูใส่
เทวินไม่ใช่ทรงเอยันโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอยันโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอยันโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์ยันโด
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผมกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผมกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง ของที่มันส่งกูไม่ได้สั่งมากูนแทรปแบบพิเศษใจสั่งมามึงอะครับออเดย์มึงมึงดีดยากูได้แดกกาแฟสัตว์กูไม่ได้ดีดมาอะกูไม่ใช่ทรงเอหรือว่าทรงบีอะแต่กูจำได้ว่าเมียมึงอะครับซีอะยังเจบอกว่าอย่ามาทับที่บโซ่บอกว่าเมียมึงอะอยากดูกูเจียวฟรี เด็กแม่งบอกพี่พีทแม่งกระเจียวแลมโบ้กูในเก่งจัดอยู่กับทรงเอบโซ่เด็กแม่งบอกอยากแต่กระเจียวได้มาพาแล้วไปพาแล้วก็แล้วไปต่อสิครับ
พวกกูใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอยันโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอยันโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอยันโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์ยันโด
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนม
อันนั้นอันนั้นเบียร์ ใช่ไหมเออนี่ของนี้เนี่ย
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
พวกกูแค่ส่งกูไม่ได้ดมเค พวกกูมีตังค์พวกกูทำเพลงเมียมึงคอมา
มีม น้องมีมน้องวันคนหนึ่งเอ่อ สามคนนี่อาจจะว่า ต้องใช้ผู้ชายหลายคน อุ้มลงอุ้มลงหน่อย
ใครผลักหนูอ่ะ สั่งเลย
เอาจริงๆนะ เจ๊ปุ๋ยมีน กูนะ
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผงกูไม่เคยดม
นายมันตัวเล็กเกินไป นายมันตัวน้อยเกิน
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของไม่มาเอง ของที่มาส่งกูไม่ได้
ขาเคล็ดอ่ะโอ้พี่เอทำผมแบบไหนเนี่ยเจ็บขาเลยอ่ะพี่เอทำขาผมเคล็ดอ่ะ
มันตัวน้อยมันคือมัน มันเป็นคนน่าแกล้งที่สุดละอ่ะพอรักจึงหยอกเล่น น้องไม่ลงสักทีตั้งแต่เย็นแล้วเราก็เอามันหน่อย เออ
ทำไมน้ำเค็มจังอ่ะ
กูในแก๊งจัดอยู่กับทรงเอ
หนาว
แต่ไม่บอกอยากกันเจียวแต่บ้านพาไปพาราก็แล้วไปต่อสิครับ
พวกกูใส่
บ้าอะไร บอกบ้าอะไรบอกบ้าอะไรวอดก้าเต็มแก้วเลยไม่มีป๊อกเลย
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ
กูกับมึงนี่แหละ ไม่ ใช่ ไม่มีมีเป็นห่วงป๊อกอะว่าป๊อกจะเจ็บหรือเปล่าไง เออกูกับมึงนี่แหละ กูกับมึงนี่แหละ
ป๊อกทำงาน
ตรงนี้เหรอ
โยกกินเป็นไปโยกนี้
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก ไม่เอาแล้วลิ้นหนูหลุดแล้วหนูไปพัก
เพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ไหน อันไหนเพลงอยู่ไหน
ดี เจ
มันลากมันลากฟอง ลากมันมันลากฟอง
เนี่ยหนักกว่าวันนั้นอีก
วันที่เดียวนั้นวันนั้นผมจะเกือบแตกเลย
สุดมาก
Chris got the flow to make your booty go. Get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way.
พอ เทเราที่เรานะ
Bitch, get out the way. Move, bitch.
Who is it?
It's Britney, bitch. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Get out the way. Bitch better have my mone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 y.
ตอนนี้ เวลาห้าทุ่มห้าสิบสี่นาที ตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ค่อนคืนกันหรือเปล่า สถานการณ์แย่มากเลย ต้องดูแต่ละคนอ่ะ คือผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ เหมือนไม่ได้ซ้อมอ่ะ เหมือนแบบนักสู้แบบไม่ได้ไม่ได้ออกออกรบอ่ะ เออ พอมาสู้จริงคือแบบกระจอกจัดอ่ะ เออ น้องๆครับ น้องๆก็ต้องมาดูนะครับผม ว่าสภาพอ่ะ ตอนเนี้ย เป็นไงครับ เป็นไงครับ สภาพหนุ่มครับ ครับผม สภาพแต่ละองค์
Ludacris got the flow to make your booty go. Move, bitch, get out the way.
เรามีเหตุการณ์เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เอ่อ มีหนึ่งศพ special guest เราคือต้องไปกับวงอ่ะ คือหามสี่คนห้าคนอ่ะ คือแบบ เพื่อคนคนเดียว special guest ของเรา คือตอนนี้เราไม่สามารถเก็บภาพได้ ไม่รู้ว่าต่อจากนั้นอ่ะ จะเป็นยังไงครับราตรีนี้ยังอีกยาวไกลห้าทุ่มยี่สิบดองหนึ่งเหลือสิบสาม ตอนนี้เหลือสิบสามคน จากสิบสี่เหลือสิบสามโอ้โหยังไม่ยังไม่ยังไม่ครึ่งคืนเลย คือตายกันไปทีละศพอ่ะ คือแบบ
อย่าลืมนะ
พูดไม่รู้เรื่องมั่งเออ
ใช่
เออ
เฮ้ยผมยังไม่เล่นกีตาร์เลยวันนี้
เออเดี๋ยวก็เลยเล่นดึกกว่านี้
พี่ยุทธจะเมานะเฮ้ยพี่ยุทธจะเมานะ
ตอนนี้ ตีสองเอ่อเท่าไหร่วะก็เมาเหมือนกันแหละครับผมคือตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ เรายังอยู่ที่เดิมเกิดเรื่องราวนิดหน่อย แต่ เรายังกลับมาได้น้องมีนเมาจัด น้องมีนเมาจัดอ่ะก็คือแบบน้องมีนไม่ไหวแล้วตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน
ทำไมก็ไม่กิน
ไอเด็กออกตัว ไปนั่งร้องไห้ข้างในเลยคือ คือน้องมีนหลับไปก่อนแล้วน้องเขาไม่ไหวแล้วน้องก็เลยหลับไปก่อน ตอนนี้น้องเขาเท้ามากกว่า บุคคลนี้เหตุเกิดจากตรงนี้
ใจหายวาบเลยกู
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปโรงพยาบาลมา
เป็นไง เออ
ก็ยังไหวอยู่
หัวฟาดพื้นหลับไปสองนาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สลบไปแป๊บหนึ่ง
เออ
พี่เอกพี่ต้องคิดว่า
โอเคนะ
พี่สลบไปแป๊บหนึ่ง
ตอนเนี้ยโอเคไหม
เป็นไง เป็นไง
ตอนนี้กลับมาแล้วก็ยังไหวอยู่
หลับไปเลยจริงๆหลับไปเลย
คือไอ้หาปีเนี่ยมัน ไม่ฟิล์มไม่มีอะไรฟิล์มนี่พี่เอกตื่นแล้วเนี่ย
ฟิล์มดูพี่เอกตื่นแล้วไอ้บ้า
เดินได้แล้วยืนแล้ว
ตื่นแล้ว พี่ล้มอีไอพี่เชื่อน้องสลบต่อ
หลับไปเลยจริงๆนี่
ผมว่า
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายตอนไปโรงพยาบาลนะ โอ้โหไม่ได้หยิบกล้องไปเลยนะ
ไม่ได้
อุ้ยจะถ้าหยิบตอนพี่หลับมาพี่จะได้เห็นตัวเองพรุ่งนี้
มึง พี่ไม่เป็นอะไรไหมเข้าใจปะ เออเนี่ยมึงดูมึงดูพี่เด็กดิ เออพี่ยังไม่เป็นอะไรเลย
ถ้าหยิบกล้องมา ถ่ายตอนที่พี่หลับไปอ่ะ
พี่จำได้หมดเลยอ่ะ
พี่จะได้เห็นตัวเองว่าหลับ
ป๊อกปุ๊บแล้วจับไม่ได้
หลับ
จับจำไม่ได้เลย
หลับจริง
จำไม่ได้เลย
หลับ หลับเลย
จำไม่ได้เลย
เออยู่นู่นอ่ะ เออยู่นู่น
จำได้ทีเดียวคือที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลยเหรอ
ฮะ
โรงพยาบาลเหรอทำไมจำได้อีกทีโรงพยาบาลทำไมจำได้แค่โรงพยาบาล ที่หลับไปนานมากที่หลับไปนานมาก
ประมาณสิบนาที
ผมอยู่นู่นผมวิ่งมาอย่างเร็ว คืนนี้ยังอีกยาวไกลครับเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า
เออว่ะพี่เนกไปโรงพยาบาลใช่ปะพี่เนกไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะจำได้จำได้ว่าไปแต่ไม่รู้ว่าเป็นไร เอ้า
เรียกป๊อกเรียก
เป็นไร
ฮัลโหล
สิบโมงแล้ว
ไม่ถอดเสื้อ
เข้ามาไล่ที่แล้ว
ยาวอย่าทำแบบนี้
เออลองไปดูเพราะว่าเมื่อเมื่อคืนน่ะเห็นนั่งแกะเหล็กฝั่งนั้นอยู่อ่ะไม่รู้ว่าไปแกะโดนอะไรอ่ะลองไปดูดิ
จำไม่ได้หนูจำไม่ได้เลยเนี่ย
จำอะไร
หนูยังจำไม่ได้ว่าหนูเข้าห้องยังไง ใครใครป๊อกใครอุ้มเราอ่ะ ใครอุ้มหนูอ่ะ
ป๊อกอุ้มมั้งขนาดป๊อกมาห้องใครไล่มาก็ไม่รู้เนี่ย
การเมื่อคืน เกิดเรื่องเยอะแยะมากมายครับรับไม่ทันเลยทีเดียวถ่ายไปแล้วนี่ว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างสรุปเหตุการณ์ตอนที่แล้ว ก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยดีครับตอนนี้ทุกคนก็กำลังทยอยตื่น มาเรื่อยๆ พรุ่งนี้เนี่ยใครลาในอ่อนแอแต่ผมอะลาคนแรกแผนกเราเนี่ยแตกแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย top form กันโดยตลอดไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คนต่อวัน เสบียงเรามีแต่เครื่องดื่มมึนเมาทั้งนั้นเลยครับมีเบียร์เหลือหนึ่งลังมีเมริเดียนเหลือสามกลมก็มีโซดาถาดครึ่งที่เหลืออยู่ก็ออกได้อีกทริปหนึ่งเลยกินจนไม่ไหวแตกกันหมดเลยเราหัวหน้าหน่วยก็ตายคาห้องกันไปหมดแล้ว อีกแค่สี่สิบนาทีก็จะต้องรีบออกแล้วเนี่ย
bye bye ค่ะ หนูก็อยู่เช้าอ่ะแต่พี่พาหนูกลับก่อนนะหนูว่าจะอยู่ถึงเช้า
เห็นไหมบอกแล้วมีมันไหวใครอุ้มมันเข้าห้องไปนอน
เดี๋ยว
เออใครพาหนูไปนอนเนี่ยหนูจำอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่า
ทำไมอ่ะเมื่อคืนนี้ไม่รู้อ่ะ
หลับที่หลังพี่เขา
เออแต่ว่าหลับ
พี่ยุทธไปไหนนานตอนไหนแล้ว
เออก็หลับตอน ตอนไหนไม่รู้หนูก็จำไม่ได้เรียนนี่คือห้ามหมดนะ ต้องรอหนูกันนะอาทิตย์หนึ่งนะ
ตอนนี้เวลาอ้าวนาฬิกากูอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้เกือบเที่ยงละคือตอนนี้เรากำลังออกกันแล้วทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตารอครูเป็นคนสุดท้ายเลยคือรอนานมากเหล้าเหลือสามกลมฮะตอนนี้ เบียร์เหลือ ลังหนึ่งมันเกินอ่ะเกินอ่ะคือแบบ น้องๆไม่ไหวกันเลยครับพวกคืนครับผม
น้องไม่ไหวกันเลยคนอาบน้ำเสร็จเลยห้าสิบเก้า
งั้นทำไมอ่ะทำไมอ่ะธรรมดา
คนตรงต่อเวลา
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วก็เจอกันกรุงเทพเลยก็ได้